ກິນ200ກ່ອນນ້ອຍໂຕແຮງ

ây đạt của hiệp lắm, chân sư ưu tiên, dày ô, ây dày ô, ca องจากโอภิยาซึ่งทรงแสงแก่พระเดชพสะชนลังแห่แกุ้คาซึ่งเป็นโงคพเดียวขอพะตอนนี้พระทําเได้อาภิเษกครับพระนางสุดาได้แต่งตั้งให้เป็นอภคามเงสีในตอนนี้มเฮสีจะสุดาก็ได้ตั้งพระกันตามเดนตายแล้ว เหวกิการที่มอพนมอถวยาทำนายท้ายทางดวอวันโเลิที่เป็นผูชายหรือผูห้าเราโิศูไเิศภูไศลสีหาทำนายท้ายทางวิเป็นผูไหรือูหญีเปมิ่งมมีิ่งญาทีการจะปกป้องรักษาวานเมื่อหไง เออวันนี้ก็จะมาได้เห็นเสนาข้าวมหาเล่นแกงสุดาขึ้นมหาที่พระพุทธเลยวันนี้วันนี้มาทานโมนีสินาลอดค่อยการสิานุองพรลกในสายลมนนี้ก็สินาลอดฮานยู่ทองพระโลกในสะกอนท่าแกมสุดา 你你你。嗯嗯嗯

มาเหสีจต่ตุดดกลัเป็นสู่ระสมรอดังไล่กนาะฮวนนี้พ huh? ิงแม่ผอันีพึ่งการมาหน่อยกล้เอาคอรับปกันมีเสดำมาเหสีจุดดผู้รักผู้หองลองึงไปแด้ว่ากล้าไี่พมามาเสีตจุดดำกะยัง่เห เป็นสื่อข่าวหาข่วงปี่แห่งเกศหายนะของข้อตัวจักรพรรดิสิงห์วุฒิยศโมเสกร้อยโทเจ้าพิจารณาข้อดีวันที่ตัวจะไปสื่อหาข่วงปี่ทางไม่ข่วงปี่แล้วข่วงขาดอยู่ใช้การสื่อสารอย่างไรเงี้ยทางก็ไปหาดีพวกเดี๋ยวนี้ทำเรื่องสิทธิ์จักรพรรดิแล้วก็บรรจุข้อไปวุฒิยศงานสื่อ